อันนี้ตรงนี้อ่ะ
น่ากินนะน่ากินร้อน
นะ นะ ล็อกโซ่เลยนะ
ล็อกประตู แล้วกูต้องพูดคนกินแล้วว่ากินไปเรื่อย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาคุยกัน วันนี้อาจจะมาไลฟ์แค่ไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าหยุดไลฟ์นะครับไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้หยุดนะครับ มีคนเข้ามาไหมเนี่ย เลิกงานเหรอไม่มีคนเข้ามาดูเลย
จะต่อยปากมึงอ่ะ
ปิดเลยก็ได้นะประตู เอาพัดลมตรงนี้เข้ามาด้วย ปิดประตูเลยก็ได้
เมื่อวานก็ไม่ได้เอาเข้า
เออ โอ้เข้ามาแล้วสวัสดีนะครับ ปิดร้านพันมอเตอร์หน่อยครับวันนี้ ช่วงเย็นๆนะครับ ที่นี่ วันนี้ระยองปลวกแดงนะครับฝนตกหนักเลยนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับระยองปลวกแดง ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายสวัสดีกันนะครับ เฮ้ย มาพันมอเตอร์กันครับ ช่วงนี้ต้องอาศัยทำช่วงเย็นด้วยนะครับ เลิกประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มครึ่ง งานเยอะมากนะครับ มีงานดีกว่าไม่มีงานนะครับ สวัสดีนะครับ หลายคนที่เข้ามาแล้ว สวัสดีเข้ามาทักทายกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ช่วงนี้ออกทำงานข้างนอกค่อนข้างจะเยอะนะครับ งานในร้านก็เลยกองครับกอง ก็เลยต้องอาศัยทำช่วงเย็นๆด้วย อาศัยทำช่วงเย็นๆด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ อาจจะมีเสียงกวนหน่อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แบบตรงนี้ต้องบังคับนะครับอย่าให้เลยนะครับเนี่ยครับเพราะว่าสูงขึ้นมามากนะครับ ฝาจะปิดนะครับจะไปยันฝานะครับเราต้องบังคับแบบให้ไม่ให้ยาวมากไม่ให้สูงนะครับเห็นไหม ไม่ให้สูงเห็นไหม ฝาก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าปิดฝาไม่ได้ครับ ก็จะเรื่องใหญ่เลย ปิดฝาไม่ได้เรื่องใหญ่เลยครับถ้าเคาะหลบไม่ได้นี่ต้องรื้อพันใหม่เลย ใครเข้ามาแล้วกดติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามบ้านฟ้าให้ผมด้วยนะครับ บ้านฟ้านะครับร้านทีอาร์ การไฟฟ้านะครับ อันนี้ใช้แบบกอนะครับเนี่ย ใช้แบบกอ กอแล้วเรียบร้อย ตัวนี้มันน่าจะเป็น มอเตอร์รอบเร็วนะครับ เครื่องอัดฉีดนะครับ ไม่ มอเตอร์รอบ 2,800 วันนี้จะมาไม่นานนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็มาทักทายคุยกันนะครับ เพราะว่า พอดีวันนี้โอ้งานหลายงานเลย พอเคลียร์งานเสร็จก็มาเร่ง เดี๋ยววันนี้จะลงชุดรันไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะมาลงชุดสตาร์ทอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะดึกใหญ่นะครับ เพราะว่า ทำงานวันนี้ทั้งวันนะตั้งแต่เช้านะครับ ตื่นตี 5ตื่นแล้วครับ ใครจะสอบถามเรื่องอะไรสอบถามมาได้นะครับ ผมตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็ ผ่านนะครับ นี่ครับทุกครั้งจะเอาลวดลงนะครับ ตัวนี้ลวดมันเยอะนะครับ เราก็ต้องเอากระดาษขั้นนะครับ กระดาษ ตัด เพื่อไม่ให้ลวดนะครับ เพื่อไม่ให้ลวดขูดกับเหล็ก เพื่อไม่ให้ลวดทำคือพูดง่ายทำให้ลวดเป็นแผลน้อยที่สุดอะ ไม่เป็นแผลเลยได้ยิ่งดีฮะ ไม่เป็นแผลคือไม่เกิดการถลอกได้ยิ่งดีนะ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ชุดสตาร์ทนะครับ ชุดสตาร์ทพรุ่งนี้พันช่วงเช้าก็น่า ประมาณสักชั่วโมงก็ไม่ชั่วโมงก็น่าจะลงหัวสายได้อาบน้ำยาแล้วนะครับ เราต้องดัดเป็นวงเห็นไหมต้องดัดเพื่อให้วงมันซ้อนซ้อนซ้อนกันแล้วไม่ให้แบะมากไม่ ให้ติดฝานี้มากครับเวลาเราต้องคุมแบบให้ได้ฮะเวลาพันพวกนี้ สั้นมากก็ยัดบีบทุ่นเข้าไม่ได้นะครับ ถ้ายาวมากก็ปิดฝาไม่ได้ ต้องแบบพอดีพอดีเลยนะครับเนี่ย ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายนะครับ พูดไม่ค่อยคล่องนะ วันนี้มี ลูกค้าเอากล่องมาให้แปลงนะครับ แปลงคาปา จากแปดริ้วเลยเหมือนกันนะฮะ วิ่งมา ถือว่าไกลมากเลย เสร็จแล้วนะครับ ถ้าผมเสร็จลงชุดรันเสร็จอย่างนี้นะครับชุดรันเสร็จผมก็จะมัดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเชือกมัดไว้นะครับเพื่อ รอลงชุดสตาร์ทนะครับผมจะลงชุดสตาร์ทพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังไม่ลงครับ เหนื่อยแล้วครับวันนี้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยมากด้วยวันนี้ ใครเข้ามาก็สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ความฝันอยากมี ยอดคนติดตาม หลักแสนเหมือนช่องพี่ๆช่างนะครับหลายๆคนที่เขาทำกันอยู่นะครับ อันนั้นคือความฝันนะครับถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จงพอใจในสิ่งที่เรามี เมื่อวานนะครับคลิปร้าน บ้านฟ้าร้านทีอาร์การไฟฟ้านะครับ ทางช่องนะครับ คลิปแม่บ้านนะครับแม่บ้านผมครับกอลวดครับ กอลวด แม่บ้านผมจะกอลวดให้อยู่ประจำนะครับ วันทำคลิปท่าไหนไม่รู้ครับลงยอดดูเป็นแสนเลยนะครับ ใครเข้ามาใหม่สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงชุดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา กระดาษยางบางครับตัดขั้นไว้ก่อนครับนี่ครับ แต่ขั้น จะมี2 4 2 4 6 8ช่องนะครับ8ช่องนะครับ จะมี8ช่องที่เราต้องซ้อนนะครับที่เราต้องเอาชุดสตาร์ทวางซ้อนไปนะครับ อภิสิทธิ์บ่อสิงห์ทำอะไรอยู่ครับอ๋อพันมอเตอร์ครับ พันมอเตอร์ เป็นตัวนี้มันเป็นน่าจะ เพจไม่มีครับน่าจะประมาณ2แรงนะครับ มอเตอร์เครื่องล้างอัดฉีด เดี๋ยวผม จะดึงอันนี้ออกก่อน ดึงแล้วก็ ดึงออกก่อนนะครับเพื่อจะ คั่นนะครับคั่นลงชุดสตาร์ทนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตัวคั่นช่องผมก็จะเอาเป็นอย่างบางนะครับ ก็เราต้องซ้อน8ช่องนะครับ พี่ครับ ไลฟ์ยังไงครับ คือยังไงครับผมไม่เข้าใจคำถาม ไลฟ์ยังไงกดนิ้วโป้ครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยแค่นั้นนะครับ <laughs> กดติดตาม live stream 1ติ๊กพี่ก็ถาม live stream คืออะไรวะ2
Live stream คือไลฟ์สดนะ
ใช่ปะ
stream ก็คือไลฟ์สด
และ stream เหมือนที่พี่ไลฟ์อยู่
ผู้ติดตามต้องเติมต้องเรียน
ตอนนี้ครับ อ๋อ ทางคุณอภิสิทธิ์จะไลฟ์ใช่ไหมครับ ทางคุณอภิสิทธิ์จะไลฟ์ใช่ไหมครับจะไลฟ์ทางช่องใช่ไหม2 4 6 7 8 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมจะคั่นช่องไว้ก่อนนะ โอ้วันนี้ปลวกแดงระยองนะครับฝนตกหนัก แมลงเม่าเต็มเลยครับ โอ้สวัสดีครับที่เข้ามา แค่ลองถามดูครับ อ๋อ ผม ตอนช่วงแรกๆน่าจะเป็นคนติดตามให้ผ่านเกณฑ์นะครับถึงจะไลฟ์ได้นะ คนติดตามผ่านเกณฑ์นะครับ พอคนติดตามผ่านเกณฑ์แล้วก็น่าจะไลฟ์ได้นะครับ สวัสดีนะครับใครที่เข้ามารับชมนะครับมานั่งพันมอเตอร์กันนะครับพันมอเตอร์ครับ แล้วก็มาคุยกันนะครับใคร อยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์หรือเกี่ยวกับอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ อันไหนที่ผมรู้นะครับผมมั่นใจผมก็จะตอบให้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจก็ ไม่กล้าตอบนะครับ เพราะว่าบางที ภาษาบ้านๆนะครับภาษาบ้านๆกับภาษาทฤษฎี ก็มันจะต่างกันนะครับมันจะกลายเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดกันนะ เดี๋ยวผมคั่นกระดาษเสร็จผมแต่งเสร็จก็เดี๋ยวรอลงชุดสตาร์ทนะครับผมก็จะอยู่ไม่นานนะครับ ก็ อ๋อยินดีครับ ไอ ผมทำช่องแรกๆนะครับมีคนติดตามไม่เยอะหรอกครับมีคนติดตามประมาณ5คน10คนนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนแหละครับที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ 5,000 กว่าคนแล้วก็ยังดีนะครับแต่ความฝันของผมนะครับอยากมีคนติดตามหลักแสนครับ เหมือนพี่ๆหลายๆคนนะครับที่ทำช่องมาก่อนผมเยอะนานมากนะครับ ผมทำช่องมาน่าจะประมาณ5 ปีนะครับ5 ปี 5 ปี 6 ปีแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นกิจจลักษณะเหมือนช่วงนี้นะครับช่วงเมื่อก่อนก็งานจะเยอะนะไม่ค่อยมีเวลาทำ นี่อันนี้ผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะแต่งร่องไว้ นี่ไหนดี นี่ใหญ่ไปหน่อย นี่เหมือนเดิมนะครับ ขวานฟ้า ดาบกายสิทธิ์นะครับแต่งร่องนะครับ แต่งร่องเพื่อรอลงชุดสตาร์ทพรุ่งนี้ครับ กดลวดให้ลงไปนะครับ ใครเข้ามานะครับทักทายคุยกันได้นะครับ มอเตอร์นะครับถ้ามีคนกอลวดให้นะครับพันอย่างเดียวนะครับไม่รวมหัวสายนะวัน10ตัวได้อยู่นะครับ ถ้าไม่รวมหัวสายนะครับ10ตัวสบายสบาย มอเตอร์ลักษณะมอเตอร์ประมาณ ไม่เกิน5แรงนะครับ5แรงถึงประมาณสัก ครึ่งแรงถึง สัก7แรงครึ่งอะไรกันนะครับถ้ามีคนกอลวดให้นะยัดอย่างเดียวนะครับวันหนึ่ง10ตัวได้อยู่สบายๆแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปดูนี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมมา มาสวัสดีแล้วครับ ก็จะอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุยกันก่อนนะครับในเมื่อคนยังเข้ามาดูอยู่นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รอ ลงชุดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนครับพอดี ใครจะสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย อ่ะ มาแจ้งราคาลูกค้าแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ลอกนะครับเดี๋ยวหาย ปิดไปก่อนนะครับ มอเตอร์นะครับ ก่อนจะแกะสำคัญเลยครับ ต้องแกะให้เราจับรอบได้นะครับ ให้เรานับรอบได้นะครับ เพราะว่าเราก็เดิมๆมาเราไม่รู้หรอกรอบเขามาเท่าไหร่นะครับ เราก็พยายามเอารอบเดิมครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ก็บางทีเขาอาจจะขาดรอบสองรอบเงี้ยเราก็เติมไปให้มันเต็มแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผล แต่ว่าอย่าไปเติมเยอะนะครับ เติมเยอะมันก็มีผลนะครับ มันมีผล หลายแบบนะครับ ถ้าเราเพิ่มรอบไปเยอะนะครับหนึ่งเลย มันก็แน่นสองนะครับ มัน เขาเรียกว่ามันจะกิน อะไรอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันไฟตกๆมันก็ ไฟตกๆมันก็กำลังมันจะน้อยลงนะครับ หลายแบบนะครับ แล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่หลายคนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะดึกใหญ่ เดี๋ยวใครที่เข้ามาชมนะครับ ใครอย่าลืมกดติดตาม สวัสดีครับพี่ เพชรซี่อีสานนะครับ ผมอ่านไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ สวัสดีครับ ก็ เข้ามาผมก็กำลังจะลงไลฟ์พอดีนะครับ ใครก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะ ผมก็นี่เย็นนี้ก็พันมอเตอร์ เหลือชุดสตาร์ทอย่างเดียว นะครับ เหลือชุดสตาร์ทอย่างเดียว อันนี้รอบนะครับ ที่แกะจากอันเดิมนะครับ นี่ ก็ ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมว่าพอได้นะครับ <laughs> ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะสู้อาจารย์ที่เขาเก่งๆ แบบระดับอาจารย์เลยคงไม่ได้นะครับ พวก ที่เขาพันประจำผมก็พันอยู่ประจำแหละครับ แต่ว่าไปเปรียบที่ว่ามือการดัดลวดนะครับ แต่ละคนของเขาอาจจะ ไม่เท่ากันนะครับ มือบางทีเขาแข็งกว่านะครับ แข็งกว่าแล้วดัดลวดแล้ววัดแบบได้เป๊ะกว่า ของเราก็เป๊ะในของเรานะครับ แต่ประสบการณ์บางทีผู้อาวุโสมากๆเขาอยู่แบบ นานๆนะครับ อายุเยอะเลยอ่ะบางทีเขาบางคนเขายังทำอยู่นะครับ มือเขาจะแข็งตรงเนี้ยเขาจะด้านหมดเลย ตรงเนี้ยของผมเนี่ยเห็นไหมครับของผมนี่เป็นก้อนเลยครับ ด้านตรงนี้ไม่ ตรงนี้จะแข็งเลยนะครับเนี่ยมือผมเนี่ยเวลาดัดลวดนะครับ เวลาเข้าไปอย่างนี้นะ เข้าไปเวลาดัดบางทีใช้มือก้อนเดียวอ่ะ แข็ง แล้วก็มัดเชือกด้วยนะครับ มัดเชือกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้แข็งเป็นก้อนเลยครับตรงนี้เป็นก้อนเลยมือผมอ่ะนี่ด้วยนะครับสองนิ้วนี้นะเวลามัดเราจะดึงนะครับ แต่ข้างนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นนิ้วโป้นะครับ เวลาเรากดลวด โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่อุตส่าห์ยังเข้าแวะมาคุยกันมาทักทายนะครับ หลายๆคนแล้วก็ หลายๆคนเข้ามากดถูกใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวช่างตั้มไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ